ผู้เล่นสาย multiplayer เขาหยิบ เอ็ม สิบสี่ กันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ คือผมไม่ได้หยิบเลยอะคือแบบเก่ามาก คือไม่ได้ไม่ได้เล่นเลยเพราะว่า นั่นแหละ เรามีทั้ง Barrett ถาวร เรามีทั้ง ดี แอล เรามีทั้ง Locust เลยแบบไม่ได้หยิบปืนนี้เลยอะแต่ผมคิดว่าปืนนี้สาย บี อาร์ เขาก็น่าจะเล่นกันอยู่ปะ แล้วพอมาวัด damage ในโหมดฝึกดู เฮ้ย มันก็ยิงอกยิงแขนตายในนัดเดียวนะ แล้วทำไมถึงไม่ค่อยมีคนเล่นกันวะ โดยในคลิปเนี้ยผมไม่ได้มาอะไรหรอก แต่ผมแค่อยากจะบอกว่าที่ที่ เอ็ม สิบสี่ แม่งมา แม่งคือเทพเจ้ามากๆในโหมดเนื้อเรื่องอะนั่นก็คือ Modern Warfare สอง กับ สาม ไตรภาคของต้นฉบับ คือแบบหยิบใช้กันพร่ำเพรื่อมากๆอะคือแบบเล่นแล้วเบื่อลามิเลสใช้แม่งใช้ scope thermal ด้วย ไอ้เหี้ยดีกว่าคนอื่นอีก ไอ้แมลงสาบกับกัปตันราคาก็ใช้ใช้ในภารกิจที่เราต้องแทรกซึมเข้าไปเรือดำน้ำนิวเคลียร์ของรัสเซีย ก็ยังจะใช้กันนะเก็บเสียงซะด้วยแม่เท่ซะไม่มี ไอ้สบู่ก็ใช้ เฮ้ย ไอ้ Shadow Company เลือกเอาระหว่างตายกับเย็ดตูด กูขอตายดีกว่าเอาจัดให้นี่แน่สัตว์ ภารกิจนี้เราก็จะต้องเอ่อฝ่ากองกำลังของ Shadow Company ของ Shepherd และก็กองกำลังของมาคารอฟเพื่อที่จะไปหากัปตันไพนั่นเอง ซึ่งก็ใช้เหมือนกัน ย้ายมาภาค สาม มันก็ยังจะใช้กัน ขนาดยูริที่มาแค่ภาคนี้ภาคเดียวอ่ะมันยังได้สิทธิพิเศษในการใช้ เอ็ม สิบสี่ อ่ะเหลือจะเชื่อ
Cargo should be there.
แล้วใครเป็นคนใช้ เอ็ม สิบสี่ ที่เก่งที่สุดล่ะ กัปตันไพเหรอ ไม่ใช่ครับไอ้เหี้ยไอ้กิดจาก Delta Force ต่างหากล่ะ ไอ้เหี้ยโคตรเทพเลยไอ้หมวกแก๊ปมหาภัยเนี่ย ไม่ว่าการต่อสู้จะเป็นระยะไหนระยะกลางไกลระยะประชิด ไอ้เหี้ยกิดแม่งจะใช้แต่ เอ็ม สิบสี่ คือแบบอ่ะระยะใกล้ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวกูถอด scope เล่นแม่งเลย ถ้ามีจังหวะไหนที่ต้องยิงในระยะไกลไม่ต้องครับแม่งก็หยิบ scope มาหาไขควงมาไขดูจากทรงแล้วไอ้เหี้ยแบบนี่คือใช้คำว่าเบียว เอ็ม สิบสี่ ได้เลย ทุกภารกิจแม่งใช้หมดยกเว้นด่านปารีสอะขนาดภารกิจสุดท้ายที่เขาต้องสละชีวิตเพื่อช่วยชีวิตเรากับประธานาธิบดีของรัสเซียเขาก็ยังจะใช้ เอ็ม สิบสี่ คิดเอาแล้วกัน โคตรเท่มีกลิ้งหลบระเบิดด้วยเอาเป็นไงกระสุน เอ็ม สิบสี่ หมดทำไงครับ ควัก Desert Eagle คู่มาเล่นโอ้โหเป็นไง จุดห้าศูนย์สองก็บอกยิงด้วยมือเดียวโคตรเท่อุ๊ยเข้ามาแล้วเป็นไงนี่แม่งยิงหัวเลยเป็นไงโคตรเท่โคตรเก่งอะคิดอะแต่ก็นั่นแหละครับสุดท้ายเขาก็ต้องสละชีวิตเพื่อช่วยเราปิดตำนานเทพเจ้า เอ็ม สิบสี่ กู เฮ้อ